ดุจธารน้ำใส ยาวไกลตลอดกาล แม่ดุจสายธาร หลายสายไหลมารวมกัน น้ำใจของแม่ มากมายแท้มหาศาล เลี้ยงดูลูกรักยาวนาน แม่นั้นอดทนไม่ท้อ แม่เหมือนสายฝน รินหล่นชโลมใจ ยามลูกร้องไห้ ปลอบใจลูกน้ำตาคลอ ยิ่งเห็นลูกเจ็บ แม่เจ็บกว่าลูกเลยหนอ เป็นสายใยรักถักทอ พื้นพลังแห่งความเมตตา คอยเช็ดน้ำตา ยามลูกท้อเสียใจ เป็นกำแพงใหญ่ ป้องภัยให้ลูกทุกครา แม้แต่ชีวิตสละได้ให้ลูกยา เมื่อมีภัยโหมเข้ามา มารดาเอาร่างบังไว้ แม่จ๋าแม่เหมือนโคมทองส่องทาง สาดแสงสว่าง นำทางให้ลูกหญิงชาย เป็นพระในบ้าน ให้ลูกนั้นก้มกราบไหว้ ทำงานเหนื่อยหนักเพียงใด ทนได้ส่งให้ลูกเรียน แม่จ๋าแม่เหมือนโคมทองส่องทาง สาดแสงสว่าง นำทางให้ลูกหญิงชาย เป็นพระในบ้าน ให้ลูกนั้นก้มกราบไหว้ ทำงานเหนื่อยหนักเพียงใด ทนได้ ส่งให้ลูกเรียน